ร้านแอดมินฟินบริการซื้อขาย ID เกม FIFA Online 4 ROV และก็ยังมี Freefire อีกด้วยนะครับ ปลอดภัยสะดวกรวดเร็วทันใจต้องที่แอดมินฟินเท่านั้น ใครที่สนใจนะครับสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผมสำหรับใครที่กำลังหาเว็บดีเล่นอยู่นะครับผมขอแนะนำเว็บนี้เลยนะครับ G191 นะครับมีครบหมดทั้งเกมกีฬามากมายเล่นอื่นครบวงจรนะครับระบบ auto แนะนำเพื่อนรับเพิ่มอีก 1% ของยอดเล่นกับเพื่อนนะครับมีปัญหาในการเล่นสามารถสอบถามแอดมินได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับแอดไลน์ไปเลยที่ @G191 โอเคนะครับผมวันนี้นะเราจะมาเปิดแพ็คกันนะเป็นแพ็คสุ่มเงินสุ่มตังนะครับแพ็คอะไรเนี่ย แพ็ค BP 10+3 นะครับผมได้ manager card อีก13 ชิ้นนะก็เห็นแพ็คนี้เขาพูดกันแบบ แพ็คนี้เปิดนู่นนี่นั่นแล้วมันคุ้มได้ตังค์เป็นหมื่นล้านอะไรประมาณนี้นะก็เดี๋ยวเรามาลองกันสักหน่อยดีกว่านะมันน่าจะคุ้มอยู่นะข้างในก็ได้พวก อันไหนวะเดี๋ยวดูก่อนได้80 ล้าน150 ล้านแล้วก็การ์ดสุ่มตังค์นะ50 ถึง 1,000นะครับแล้วก็100 ถึง 2,000แล้วก็500 800 1,000 2,000 5,000แล้วก็ 10,000นะครับก็ถ้าเด้ง800 ล้านมาก็น่าจะคุ้มอยู่นะ แต่ดูตรงน่าจะยากว่ะน่าจะ500พอได้อยู่นะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปจัดกันเลยดีกว่ามีอยู่63,000 cash ก็ได้600 บาทได้ประมาณ3นะ ได้ประมาณ3นะก็จัดไปเลย3แพ็คด้วยกันวันนี้นะ ไป โอเคซื้อถูกอันใช่ไหมถูกใช่ไหม <laughs> นะแล้วก็มันเหลือเศษซื้ออะไรดีวะ ซื้อสักแพ็คหนึ่งแล้วกันนะอันนี้ 2,000 ได้อยู่ ไปซื้อสักอันหนึ่ง ไป โอเคนะครับเดี๋ยวไปดู การ์ดกันนะครับไป โอเคนะครับก็รับกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้มีทั้งหมด40 กล่องนะครับผมนะก็จัดไปเลยดีกว่า ไปเปิดกัน40 กล่อง เห็นคนดูบอกว่ามีเปิด300ได้ 7,000 อันนี้เราเปิด600ประมาณ600นะก็น่าจะ ได้เยอะกว่าหรือเปล่าได้ประมาณหมื่นกว่าแน่เลยหรือเปล่าต้องไปลองกันไป เปิดไปเลย10มา150 50 ถึง 1,000ใน50 ถึง 1,000ออกบ่อยแล้ว80เอ้ย80อีกแล้ว50 ถึง 1,000ไอ้150มา80แม่งจะวนอยู่2อันนะ ไอ้2อันนี้ไม่มาเหรอวะไอ้อะไรนะ5ไอ้100 ถึง 2,000อ่ะไปต่ออีก10ครับ กดข้ามได้นะไม่ได้ 50 ถึง 1,000 150เนี่ยไอ้500เอ้ยมาแล้วพูดถึงมาเลย เอ้ยเนี่ย1,000 ถึง 100 ถึง 2,000เอ้ย1,000 ล้านมาแล้ว ก็ได้อยู่นะ เฮ้ย1,000 ล้านออกอันหนึ่งก็โอเคอยู่ไปเหลือ20สุดท้ายครับไป มา1,000อีกสักอันดิ150 80ได้ลวงจริงเหรอ มาอีกแล้ว150 500ได้อยู่80 800ละ10อัน800ละ80โอ้โห10ชิ้นสุดท้ายครับน่าจะถึง 10,000 M หรือเปล่าไม่รู้นะน่าจะถึงอยู่แหละ ไป10สุดท้าย800 150ไอ้200ถึงอันนี้มันได้น้อยมากเลยนะ500เนี่ยมันได้อยู่นะ80 50ถึง 1,000 500เนี่ย500ได้ดีอยู่นะ 1,000สักอันดิโอเคครับผม ครบแล้วนะเปิดครบแล้วก็ได้โดยรวมก็โอเคนะ แพ็กสุ่มตังค์นะครับใคร ที่แบบว่าแบบไม่อยากเติมกิจกรรมแล้วมันเจ๊งนะมาสุ่มตังค์ได้นะ โอเคเดี๋ยวไปเปิดกันว่าได้เท่าไหร่นะครับไปโอเคนะครับก็สุ่มกันไปที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ตังค์ในตัวมี 17,524 ล้านนะเดี๋ยวไปเปิดกันว่ามัน ได้เท่าไหร่นะไป เดี๋ยวเปิดที่นี่ไปก่อนแล้วกัน อันนี้ได้ 1,050 ล้านนะครับ800มาอันหนึ่ง500มา4อันได้ 2,000 80ได้12อันก็960ล้าน เฮ้ยก็ได้อยู่นะ หรือเปล่าวะ1,000 ล้านมาอันหนึ่งวะ <laughs> มาเดี๋ยวเปิด50ถึง 1,000กัน13อันปะ ได้เท่าไหร่ได้อุ้ย 1,300แล้ว1อันวะ550ล้านออกด้วยนะครับ ปลา3ชิ้นสุดท้าย ได้มาทั้งหมด 1,580 ล้านโอ้โห เหลืออีกอันนี้อีกอันหนึ่ง100ถึง 2,000 เอาสักเด้งสัก1,000 ล้านมาหน่อยดิไป โอ้ได้400ล้านนะครับโอเค ก็น่าจะเปิดครบแล้วนะแพ็คตังไม่มีอะไรแล้วนะครับได้ เดี๋ยวหักลบสักนิดนึง เมื่อกี้เซฟเลขเก่าไว้อยู่ อันนี้ตอนนี้ได้มา 25,000 นะครับก็ลบกับ ไหนวะ 25314ได้มา 7,790 ล้านนะครับเมื่อกี้คนดูบอก300ได้ 7,000 M อันนี้600ได้ 7,700 งามไส้ เอ้ยแต่โดยรวมมันก็คุ้มอยู่เติม600ได้ 7,000 มันก็ถ้าคิดเลขกลมๆมันก็ได้เท่าตัวอันนี้ไม่มีหักภาษีไงนะ โอเคเนาะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการเปิดแพ็คสุ่มตังนะก็ใครที่ สนใจจะไปลองนะครับก็ไปลองกันได้นะรู้สึกว่า ไม่ต้องไปคือซื้อนักเตะมันจะเสียตรงที่ว่ามันไปขายแล้วมันหักภาษีไงอันนี้คือได้เป็นตังมาเลยพร้อมไปซื้อนักเตะตัวอื่นเลยอะไรอย่างงี้เข้าใจปะ นะคนดูทุกคนนะ โอเคประมาณนี้ครับผมสำหรับแพ็คสุ่มตังเดือนอะไรเนี่ยมีนานะ ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะก็เดี๋ยวถ้ามีแพ็คสุ่มตังมาอีกเดี๋ยวมาเปิดกันต่อนะครับ ไปแล้วครับผม bye bye จุ๊บจุ๊บ
Upside down.